ครับชื่อธนัชพงศ์ทวีหิรัญโรจน์นะครับชื่อเล่นชื่อแชมป์นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเจริญชัยสุรินทร์คลังเหล็กนะครับจำหน่ายวัสดุก่อสร้างเน้นไปที่เหล็กเป็นหลักครับผมเข้าปีที่2แล้วครับผมใช้ไทเกอร์มานานแล้วครับตู้นี้เป็นตู้ที่3แล้วเพราะว่าเรามีทั้งหมด3สาขาครับตอนนี้เป็น Tiger Bulk ครับ เนื่องจากว่าที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่จะมีการรับเงินสดก็คือทุกครั้งที่มีรถออกไปส่งของจะมีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะทางการเงินเนี่ยต้องใช้เวลาในการ drop ค่อนข้างนานเราก็เลยเลือก Tiger Bulk ที่มีความสามารถในการ drop เงินทีละจำนวนมาก ใส่ลงไปเป็นปึกได้เลยสามารถใส่แบงค์โดยไม่ต้องคัดแยกก่อนเลยแล้วก็เหรียญเนี่ยสามารถเทเข้าไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องนับก่อนจริงๆตัวเนี้ยก็คือเป็นการร้องขอของฝ่ายการเงินของผมครับพอมีเงินจำนวนมากพนักงานจะต้องกลับดึกมีความเสี่ยงเรื่องการที่จะต้องมารอนับเงินโอกาสเงินหายค่อนข้างสูงดังนั้นพอมีตัวนี้มาจะช่วยในการ drop เงินทีละจำนวนมากเนี่ยได้เร็วขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นครับถ้ามีสาขาต่อไปก็ซื้อเพิ่มแน่นอนเลยครับเจริญชัยสุรินทร์คลังเหล็กถ้าสนใจเหล็กคุณภาพซื่อตรงส่งไวก็เชิญที่เจริญชัยสุรินทร์คลังเหล็กครับผม